Mom's room.
และนี่คือ Mom's Room ช่วงที่หนึ่งค่ะ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เราเปิดประเด็นค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ บ้านครอบครัวที่บางครั้งอาจจะเป็นบ้านที่แบบเลี้ยงเดี่ยว หรือบางบ้านอาจจะมีครอบครัวใหญ่ มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยช่วยเลี้ยงลูก มักจะมีปัญหาค่ะ ร้อยทั้งร้อย ไม่หนึ่งก็สอง ไม่สองก็สาม บ้านน้องแอมเองก็อาจจะมีเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เห็นด้วยกับพี่ออนมากๆเลยนะคะ
<chuckles>
เพราะว่าเชื่อว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลุงป้าน้าอาทุกคนหวังดีกับ
ค่ะ
ลูกเราหมดนะคะ แต่ว่าความหวังดีที่มากเกินไป หรือว่าความหวังดีที่ผิดวิธีนะคะ อาจจะทำให้เป้าหมายของทุกคนเชื่อว่าอยากเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดี แต่พอความหวังดีมันผิดเนี่ยอาจจะทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ
ใช
เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เลยเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะต้องขอต้อนรับค่ะ
่ ค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีนะคะ ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัส
ะกราบ
ะ
ดีครับสวัสดีผู้
ขอบพระคุณเป็นอย่าง
หนูเตรียมคำถาม
ชมครับ
สูง
พอรู้ว่าอาจารย์พอรู้ว่าคุณหมอจะมาหนูเตรียมคำถามไว้ก่อนแล้ว
<chuckles> นะ อา น้อง
<laughs>
มีเรื่องอยากจะ
แอมดีใจใหญ่เลย
เออ
ถามหลายอย่าง
ที่วันนี้ได้มาทำ
เออ ครับ
เราได้สัมภาษณ์คุณหมอวันนี้ อ่ะ เราเปิดประเด็นเลยดีกว่า อาจจะดูรุนแรงไปไหมว่า
อืม
คือบางทีอย่างบ้านเลี้ยงเดี่ยวที่มีเฉพาะพ่อแม่ก็ดูแลลูก บางครั้งพออาจอะไรผิดนิดหน่อยก็จะโทษกันไง เธอนั่นแหละผิด
อืม
พ่อนั่นแหละผิด แม่นั่นแหละผิด แต่บางบ้านที่ครอบครัวใหญ่มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอยู่ในบริเวณเดียวกัน พอเลี้ยงลูกอะ พอลูกแบบอาจจะมีพฤติกรรมแบบไม่ดีบ้างอะไรบ้าง โทษกันไปโทษกันมา อันนี้เป็นความผิดที่ใครคะคุณหมอ
อืม
<chuckles> คือคือทำความเข้าใจนิดหนึ่ง
<laughs>
คือ
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าครอบครัวเดี่ยวเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ผู้ชมทุกท่านเนี่ยอาจจะต้อง เอ่อ แยกกันระหว่างครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวกับครอบครัวขนาดเล็ก
อ๋อค่ะ
อืม
คือครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนี่เช่นพ่อแม่หย่าร้างกัน แล้วกลายเป็นมีแต่คุณพ่อเลี้ยงลูกหรือแม่เลี้ยงลูก
อืม
ค่ะ
อ๋อ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางทีชื่อมันใกล้เคียงกันมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีพ่อแม่อยู่ด้วยแล้วก็มีลูก
ค่ะ
อ่า แต่ไม่มีปู่ย่าตายายเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เรียก เรียกว่าเป็นครอบครัวขนาดเล็กว่าง่ายๆ
อ๋อครอบครัวขนาดเล็ก
อืม
แต่ถ้าเป็นครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนั่นก็คือมีเฉพาะคุณพ่อหรือคุณแม่
อ่า อ่า ใช่ครับใช่
โอเคค่ะ
ๆแล้วพอครอบครัวขยายก็กลายเป็นว่ามีพี่ป้าน้าอาลุงย่ายายอะไรทั้งหลายที่
อันนี้ครอบครัว
ค่ะ
เข้ามาอ่า
ขนาดใหญ่
ใช่
อา ค่ะ
ซึ่งความไม่ลงตัวมันมีได้ตลอดเวลา เพราะความเห็นระหว่างแค่พ่อกับแม่บางทีทะเลาะกันก็มีอะ
ค่ะ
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 บ่อยครั้งเลย แต่แน่ๆว่าลูกก็เป็นทุกข์หมดอะ ไม่ว่าใครจะทะเลาะกันก็แล้วแต่
<chuckles>
งั้นขอค่ะ
แล้วลูกมีความสุขเสมอนะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามมีความรู้สึกว่าโอ๋เขาหรือว่ามีความรู้สึกว่า
ค่ะ คือใครก็ได้ในบ้าน
อ่าใครก็ได้
งั้นขอยกตัวอย่างอย่างของพี่ออนค่ะ ของพี่ออนเป็นครอบครัวใหญ่ใช่ไหมคะเพราะว่ามีหลายๆท่านอยู่ในบ้าน
ค่ะ ใช่ คือ ในบ้านมีทั้งคุณยาย บ้านใน คือในตัวบ้าน บ้านเรามีคุณยาย มีคุณป้า มีพี่ มีน้า ส่วนอีกบ้านหนึ่งอยู่ในบริเวณเดียวกัน แต่เป็นอีกหลังหนึ่งมีคุณย่า มีคุณลุง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครอบครัวขยายเลยครับ <chuckles>
บางครั้ง <chuckles> เวลาลูกเราแบบว่าอาจจะทำผิดหรืออะไรเงี้ย พี่ออนก็จะบอกว่าลูกอย่าทำอย่างงี้อย่างงี้เลยนะ พอลูกไม่พอใจเดินสะบัดขึ้นชั้นสองไปหายายไปเปิดแอร์เย็นชุ่มฉ่ำนอนคุยกับยายเล่นซะอะไรเงี้ย
ซึ่งซึ่งยายไม่รู้เรื่อง
ยายไม่รู้เรื่อง
ว่าข้างล่างนี่ทำอะไรมา
ค่ะใช่ใช่
ครับครับ
คือแม่ก็ล้งเล้งลูกใหญ่เลยแต่ลูกแบบมีที่ไปไปหาคุณยายเงี้ย
เออ เออ
อืม
มันมันทำยังไงดีคะ
เออ เนี่ยเนี่ยคือจุดอ่อนที่จะเห็นนะ คือบางทีการไม่ส่งสื่อสารซึ่งกันและกันเนี่ยคือบางเรื่องเนี่ยมันห้ามไม่ได้หรอกเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
อืม
ครอบครัวขยายเนี่ยโอ้โหทุกอย่างจะมาเป็นสมัชชาอย่างกับที่ประชุมอะไรตลอดเวลานี่มันคงยากอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เอาเป็นว่าหลักง่ายๆก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเหตุอะไรต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยบางทีการได้มีโอกาสคุยกันระหว่างแม่กับยายเองหมายถึงว่าโดยที่เด็กไม่อยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถปรับจูนพวกนี้ได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ อื
แล้วคุยอย่าใช้อารมณ์นะก็คุยกันต่างฝ่ายต่างเคารพซึ่งกันและกันน่ะ
ม ค่ะ ค่ะ
แล้วคุยด้วยสติแล้วก็พอคุยกันอย่างนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่มันก็จะลงตัวรู้แล้วแหละว่าอย่างไรแต่คงห้ามไม่ได้ว่าสมมุติว่าหลาน
อื ม
ลูกอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีประเด็นกันเกิดขึ้นแล้วอยู่ดีๆเขาก็เงียบปื๊ดขึ้นไปหาคุณยายโดยที่ไม่ร้องไห้ด้วยนะบางทีเด็กนี่ลีลาเขาเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือบางทีเขาก็ไม่ร้องไห้ด้วยซึ่งยายไม่ทันได้เอะใจว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าข้างล่าง
ค่ะ อืม
ค่ะ
อยู่ดี ๆบางทีขึ้น
ไม่รู้ไง
อา
ไปประจบคุณยาย คุณยายก็
อ่าโอ้น่ารักเออคือหลานเห็นหลานน่ะก็ย่อมรักเป็นภาวะ
เอ๊ะ วันนี้มาแปลกอืม ค่ะ
อืม
ปกติอะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอย่าไปซีเรียสเลยครับเพราะว่าไม่ได้ว่าทุกเรื่องจะทำให้เป็นเด็กดื้อหรอก
อา
ฮะแต่เพียงแต่ว่าเวลาถ้าได้มีโอกาสระหว่างแม่กับยายถ้าได้มีโอกาสแล้วคุยกันเนี่ยแล้วปรับจูนในบางเรื่องกันแต่โดยที่คุณแม่ก็อย่าไปซีเรียสมากนะว่า
ค่ะค่ะ
เอ๊ะทำไมเมื่อกี้ทะเลาะกันอยู่ข้างล่างแท้ๆแล้วหนูจะกำลังจะหมายถึงว่าจะเหมือนจะทำโทษหรืออบรมอะไร
อาเรากำลังจะอบรมลูกหรือทำโทษอาค่ะ
อืม
ทั้งหลายแล้วอยู่ดีๆเขาวิ่งขึ้นไปแล้วยายไม่ส่งกลับคือลงเขายายไม่รู้ไง ยาย
อืม
แต่บางทีถ้าคุณยายรู้แล้วเราแบบว่ามีการพูดคุยกัน
ไม่รู้
บางทีอาจจะงอนไปอีกคนก็มีนะคะคุณหมอ
อ่าคือถ้าเกิดว่า
บ้านน้องแอมอะ
หมายถึงว่าคุณยายก็งอนไปด้วย ไปกับหลานเลย อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือคือหลักหลักคิดเนี่ยสำหรับอันนี้อันนี้เป็นความน่ารักนะของทั้งผู้สูงวัยแล้วก็ของทั้งตัวเล็กๆด้วยนะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็คือต่างฝ่ายต่างก็ต้องการได้รับความสนใจ
ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายนั่นแหละแล้วก็ยายในขณะหนึ่งเนี่ยก็อยากได้รับความเคารพในลักษณะนั้นไปด้วยเพราะถ้าแม่เข้าใจจุดอ่อนในลักษณะอย่างนี้เนี่ยการแสดงความเคารพการให้เกียรติซึ่งกันและกันอย่าหลีกเลี่ยงการ
อืม ค่ะ
พูดหรือใดๆก็ตามที่ทำให้เกิดการหักหน้าในขณะที่
อืม
อืม
มีคนอื่นอยู่ด้วยเฮ้ยไม่เอาอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะ
อืมค่ะ ๆ
ตั้งกติกาประเด็นที่สองก็คือว่าคุยกันดีๆแล้วก็บางเรื่องนี้อะไรที่พอจะแนะนำหมายถึงว่าเป็นลักษณะการคุยร่วมกันได้ก็ก็ลองดู
ค่ะ
แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันดูแล้วมันยุ่งยากแล้วมันไม่ได้เป็นประเด็นมากนักเนี่ยก็บางทีก็ทิ้งๆไป
อืม
ข้ามๆ
บ้างอะ
ค่ะ
ไปบ้าง
ข้ามๆไปบ้าง
อืม
บ้าบ้านน้องแอมมีไหมคะ
ไม่เอา
ก็มีนะคะ อย่างเงี้ย
ค่ะ
สมมุติว่า สมมุติว่ามีปัญหาอย่างเราดูหาข้อมูลมานะคะคุณหมอว่า เด็กเนี่ยควรจะอย่างนี้ เวลาร้องปุ๊บเนี่ยอาจจะยังไม่ไปตามใจเขาทันทีหรือว่า
ครับ
ให้ดูเหตุผลก่อน ซึ่งของหนูเนี่ยก็ประมาณขวบนิดๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคุณตาคุณยายก็จะบอกว่าเขายังไม่รู้เรื่องหรอก เขาร้องเนี่ยให้อุ้มเขาไปก่อน
อืม อืม ซึ่งซึ่งก็จะขัดกับเรา
แต่หนู ใช่ซึ่งจะขัดกันเพราะหนูก็อยากจะฝึกว่าไม่ไม่ใช่ว่าร้องงอแงแล้วจะต้องไปอุ้มทุกครั้ง
<chuckles> อา อืม
พอมาคุยกันเนี่ยคุณยายคุณพ่ออากูเนี่ยโอเคว่าจะทำแบบนี้ แต่กลายเป็นว่าคุณตาขอไว้คนนึง
อืม ว่า ขออุ้ม
ขอว่าเออขออุ้ม ซึ่งมันก็กลายเป็นว่ามันไม่สำเร็จอะในการที่หนูไปคุยใช่ไหมคะ
อา อา
เพราะว่าเข้าไปหาใครไม่มีใครใครจะอุ้มเขาเลย
อา
แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีคุณตาคืออากงอยู่คนนึงว่าทำอะไรผิดไปหาคุณตาคุณตาอุ้มอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งประเด็นแบบนี้เนี่ย ถ้านั่งคุยกับคุณตาก็ได้นะว่า
ค่ะ
เออ ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ให้ทำในลักษณะนี้เนี่ย แล้วถ้าสมมุติเกิดผิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
แล้วเราก็ไปโอ๋เขาเนี่ย แล้วจะให้แก้ยังไง
ค่ะ อืม
คือเหมือนเปิดประเด็นให้คุณตาเนี่ยลองดูซิว่าเสนอความเห็นว่าคุณตาขออุ้มน่ะ
ค่ะ
ยังไง ยังไงก็ขอน่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วจะแก้พฤติกรรมยังไง สไตล์ของคุณตานี่คืออะไร
อืมอืม
ถ้าสมมุติเป็นอันที่พอยอมกันได้
ค่ะ
หรือคุณตาเริ่มเข้าใจว่าเออจริงนะ ประเด็นที่เปิดมาเนี่ย เราเองก็ตอบไม่ได้ คือคุณตาก็ตอบไม่ได้
ค่ะ
แล้วเวลาเนี้ยคุณแม่กำลังมาถามอยู่ นี่คือการให้เกียรติแล้วนะ
ค่ะ
ก็คือมาถามอยู่ว่าคุณตามีวิธีอะไรไหมถ้าเกิดจะให้หนู
ค่ะ อืม
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยเข้าใจตรงกันหมดเลย แต่ เอ่อ หมายถึงว่าคุณตาเนี่ยยังอยากที่จะให้อุ้มอะไรทำนองนี้
ค่ะ
คือหมอกำลังคิดว่ามันต้องคุยกัน
คุณตาบอกว่าคุณตาใจเสาะพออายุเยอะแล้วเนี่ยเห็นหลานร้อง
อืม
ร้องไม่ได้แล้วอยากจะอุ้ม
<laughs>
เพราะว่าเมื่อก่อนหนูเองมีพี่น้องสองคนนะคะ
อา
คุณตาก็เลี้ยงมาแบบดุมากเลยนะ
อา
ก็หนูก็ไม่
อา
อา
เข้าใจเหมือนกันว่าที่เขาบอกว่ารักหลานมากกว่าจริงหรือเปล่า
มาชดเชยอีกทีหนึ่งใช่ไหมเออมาชดเชยอีกที
ใช่ไหมคะคุณหมอนั่นน่ะสิ
เป็นไปได้ครับ เพราะว่าเวลาที่ข้ามวัยมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเจอตัวเล็ก ๆ อีกที อายุก็ขึ้นมาถึงระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีความจริงในระดับของคุณตาคุณยายเขาก็มีความรู้สึก เออ ไม่รู้ว่าสถานะข้างหน้าอนาคตเป็นอย่างไรแต่ความใจดีเนี่ยจะมีไว้ก่อน
อืม
เพราะฉะนั้นกับ
ค่ะ
อืม
รุ่นลูกปฏิบัติอย่างไร รุ่นหลานจะไม่ปฏิบัติไม่เหมือนกัน
เนาะ
อืม
หลักมีอีกนิดนึงก็คือว่าสมมุติว่าคุยไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
คุยกันไม่รู้เรื่องท้ายที่สุดไม่ลงตัว
สมมุติไว้ก่อนสมมุติไว้ก่อน
สมมุติ <laughs>
ค่ะ
<chuckles> ไม่รู้เรื่องเนี่ย เอาเป็นว่าหลักในบ้านเนี่ย เอ่อ ส่วนใหญ่ถ้าไปในลักษณะเดียวกันได้เนี่ย โอกาสที่เด็กจะไปในลักษณะผิดทางเนี่ยก็จะมีน้อยลง
ค่ะ
อา
อืม
เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งคุยกันรู้เรื่องนะอันนี้เพราะใกล้ชิดเด็กที่สุดเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ย แล้วเขาใช้เวลากับพ่อแม่มากที่สุด คือคนที่เด็กใช้เวลามากที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นแกน
ค่ะ
และแกนเนี้ยคุยกันรู้เรื่อง
อืม ค่ะ
และแกนเนี้ยเด็กสัมผัสได้ว่า
อืม
อา
มันต้องมีวินัยแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย อันเนี้ยตั้งหลักไว้ก่อน
ตั้งหลักไว้ก่อนเลย
อืม
ครับ
อะ นะ เรา สอง คนก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านก็น่าจะมีปัญหา โทรศัพท์มาพูดคุยร่วมแชร์กันได้เลยนะคะว่าที่บ้านของคุณเกิดปัญหาอะไรไหม การเลี้ยงลูก
อืม
คือทุกบ้านน่ะอยากให้ลูกอยากให้หลานมีคุณภาพเป็นเด็กดี
ค่ะ
แต่มันมักจะมีปัญหาแต่เราจะแก้อย่างไร
อื
ถ้ามีปัญหาสงสัยหรืออะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะ โทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยซักถามคุณหมอได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า หนึ่ง ณ ตอนนี้ได้เลยนะคะอ่า
อืม แต่ว่าอย่างตัวอย่างหนูเคยคุยกับ อ่า แม่ตุ๊กอะนะคะพิธีกรของเรา
ค่ะ
คือแม่ตุ๊กเนี่ยใช้วิธีการที่ให้น้องเนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณแม่จะต้องทำงานหลายที่ในวันหนึ่งนะคะ ก็สามารถไปกับคุณแม่ได้ตลอดเลย แล้วก็
อืม
เหมือนพอพูดคำเดียวรู้เรื่องเลย โดยไม่ต้องเสียงดังเลยคุณหมอคะโดยไม่ต้องตี
อืม อืม อืม
คือแค่หันไปแล้วมองหน้า ภูมิกับแพรวก็จะแบบทันทีเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแม้ว่าคุณแม่จะยุ่งก็จะให้คุณยายเลี้ยงให้น้อยที่สุด
อา
จำเป็นจริงๆ ต้องไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศถึงจะเป็นคุณยายช่วยดูแลให้ ซึ่งสองคนนี้ก็คือรู้เรื่องเรียบร้อยแล้วอ่ะคือคุณยายจะ
อา
จะเอาใจยังไง คือเขาก็คือสามารถ
อยู่ในกรอบของ
เขาก็
stable แล้วอะ
เขา
คือหมายถึงว่าคู่แกนที่สำคัญที่สุดที่เด็กใช้ชีวิตอยู่ด้วยตลอดเวลาเนี่ยนิ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อา คือแม่ตุ๊ก
ใช่ไหมครับคือ
อืม
ค่ะ
นิ่งแล้ว
ก็คือที่คุณหมออธิบายเมื่อสักครู่สำคัญที่สุด
ก็ ใช่ครับๆแต่บางบ้านมันเลือกแบบนี้ไม่ได้ไงคือบาง
ค่ะ
อืม
บ้านนี่เหมือนอย่างของน้องออนนี่คืออยู่รวมกันหมด
ค่ะ ใช่ ๆ
คือแยกบ้านไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
คือถ้าแยกบ้านไม่ได้เจอโจทย์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยขอให้หมอใช้คำว่าส่วนใหญ่
ค่ะ
อืม
และเอาตรงจุดที่เด็กใช้ชีวิตอยู่มากที่สุด
ค่ะ
ความจริงแล้วถ้าสามารถคุยกันได้ทั้งหมดมันก็ดีที่สุดแหละ
อืม
ทีนี้วิธีคุยกันได้ทั้งหมดนั้นเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เปิดลองลองนั่งคุยกันโดยที่เด็กไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ ๆ
คุยกันแบบสุนทรียสนทนานะคือไม่
ค่ะ
อืม
กะเอาเรื่องนะไม่เอานะเพราะทุกคนเป็นที่เคารพหมดแหละนะประเด็นที่สองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราหยิบยกเรื่องของนิทานหรือกรณีศึกษาเนี่ยลองมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้นะ
<chuckles> ค่ะ อืม
ค่ะ
เปิดมุมมองผู้ใหญ่กันเองนะอาจจะได้เห็นประประเด็นพวกนี้เกิดขึ้นนะ
อา อะ
อืม
แล้วดีไม่ดีคุณตาก็อาจจะได้ความคิดจากผ่านในไอ้นิทาน
อาจจะอ๋อในนิทานก็ได้นะคะ
เออว่าเออเฮ้ย
อานะ ก็เป็นอีกหนึ่งแง่มุม อา ตอนนี้มีสาย
น่ะ
อืมๆค่ะ
จากผู้ชมทางบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ คุณรัชนี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โทรจากจังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีค่ะ มีอะไรสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะ คือ ค่ะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยฮะครับ
ค่ะ
คือลูกชาย มีลูกชาย ค่ะ
ค่ะ
คือลูกชายอายุสิบสองขวบอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบปัญหามากเลยอะค่ะ คือเวลาที่เรียนหนังสือ หรือให้ทำอะไรต่างๆ เขาจะเหม่อลอยแบบว่า อยากจะเล่นนู่นเล่นนี่ คือใจเขาจะไม่อยู่กับการเรียน หรือว่าเวลาที่เราให้อ่านหนังสือก็ใจก็จะไม่อยู่ค่ะ จะเหม่อลอย อยากจะเล่นนู่นนี่แบบจินตนาการไปเรื่อยค่ะ จะทำยังไงดีคะ
แต่เดี๋ยวนะฮะสิบสองขวบหรือสองขวบฮะ
สิบสองค่ะป
สิบ
สิบ
หกค่ะ
สอง
สอง สิบสองนี่ถือว่าเป็นวัยรุ่นและเป็นลูกชายถูกไหมฮะ
อืม
ค่ะ
อ่าเอ่อประเด็นก็คือเหม่อลอยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คุณครูก็จะจับมานั่งข้างๆ คือจะเอาเด็กนักเรียนสี่คนมาอยู่ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง
คือ
เด็กเก่งหมดเลยอะค่ะ
ครับคือคือคุณแม่เรียนคุณแม่รัชนีนิดหนึ่งก็คือว่า สิบสอง ปีเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในช่วงวัยเรียนตลอดที่ผ่านมาเนี่ยคงน่าจะมีข้อมูลในระดับหนึ่งแล้วแหละ
ค่ะ
เช่นเวลาที่เรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ นี่สิบสอง
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีนี่แทบจะเข้ามัธยมม หนึ่งไหมครับ หมอไม่แน่ใจว่าตอนนี้อยู่ชั้นไหนนะฮะ
ค่ะ อยู่ป หก ค่ะ
อยู่ปหก
ปหก
อย่างน้อยป หนึ่ง ถึงป ห้า เนี่ยคุณแม่ก็จะมีข้อมูลแล้วว่าตกลงอาการเหม่อลอยเนี่ยเพิ่งมาเป็นหรือเป็นมาตลอดอยู่แล้ว แล้วก็เวลาที่มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยได้เคยปรึกษาแพทย์ไหม
อืม
ตกลงมีสมาธิสั้นอยู่ด้วยอยู่เป็นพื้นอยู่แล้วด้วยหรือเปล่าหรือมี
ไม่ได้เคยค่ะแต่ว่าที่เรียนพิเศษหรือเรียนกับครูทุกคนจะบอกว่าเวลาที่เขาตั้งใจเรียนเนี่ยเขาจะเรียนได้ดีมากเลย
ครับ อืมอืม
แต่พอเรียนได้สักพักหนึ่งเขาจะกลับเข้าสู่เดิมก็คือจะจะแบบว่าไม่สนใจเรียนอยากจะเล่น
พื้นที่การเล่นเขาน้อยไปไหมครับเช่นวันๆเรียนหนังสือเยอะเกิน
ก็กลับมาโรงเรียนกลับมาจากก็ก็แต่พอให้เล่นเขาเล่นไม่หยุดเลยอะค่ะ
นั่นสิฮะ
บังคับก็ไม่อยู่อะค่ะ
คือ คือคือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะสิบสองปีแล้วเด็กผู้ชายแล้วฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่หลั่งออกมานี่มันปะทุคือเราเคยอธิบายกันนะว่าสมองนี่มีทั้งสมองส่วนอารมณ์และสมองส่วนคิด
ค่ะ
เวลาที่เทสโทสเตอโรนหลั่งออกมาเนี่ยมันทำให้สมองส่วนอารมณ์นี่มันมันไวต่อสิ่งเร้ามากและเด็กในวัยที่มีฮอร์โมนพวกนี้เพิ่งเริ่มหลั่งออกมานี่พลังเขาเยอะ และเมื่อพลังเขาเยอะเขาต้องการปลดปล่อยอะตามความ
อืม อา
แต่แต่เขาเป็นตั้งแต่ปหนึ่งเลยอะค่ะ
สามารถความถนัด ครับ
ฮะ
คือครูบอกว่าเขามีปัญหาตั้งแต่ปหนึ่งก็คือเขาเรียนหนังสือเขาก็จะแบบว่าอย่างสมมติใครใช้ไม้บรรทัดเหมือนเขา
อืม
เขาจะเก็บหมดทุกคนเลย
อืม
แล้วทุกคนที่แบบเขาจ้องหน้าด้วยก็คือจะกลัวเขาหมดเลย
อา
อ่า
เขาจะเก็บไม้บรรทัดเจ็ดอันแปดอันมาแต่ก็ยึดหมดแล้วคุณแม่เจอคุณแม่ก็ให้เขาไปคืนเขาก็บอกเอาไปไว้ใต้โต๊ะทุกโต๊ะเหมือนเดิมแล้ว
อืม
แล้วก็
ครับ
ครูก็จะโทรมาบอกว่าเออให้ไปคุยด้วยก็คือแบบว่าให้เขาสนใจเรียนมากขึ้นให้เขาเรียนเยอะขึ้นเพื่อที่จะให้เขาลดความเกเรลงอะไรเงี้ยคุณแม่ก็ให้เรียนหมดเลยเจ็ดวัน <chuckles> เรียนพิเศษ
อืม
อืม
เจ็ดวันเลยค่ะ
อ๋อซึ่งมันหนักไปฮะ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะธรรมชาติของวัยรุ่นวัยที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเขาต้องการพื้นที่
อืม
พื้นที่ปลดปล่อยพลังต้องใช้คำนี้เลยฮะเ
ค่ะ
แต่เขาเขาเขาแบบว่า
ป็นพื้น และเป็นพื้นที่แบบฟรีสไตล์ด้วยนะฮะครับครับ
อ๋อแต่แบบเขาแบบว่าอย่างคุณแม่ให้อ่านหนังสือเขาก็จะแอบไม่อ่านนะคะโดยที่แบบแอบเล่นโทรศัพท์พอคุณแม่ยึดโทรศัพท์ก็จะมีปฏิกิริยาแบบตึงๆแบบ
ไม่คือตอนนี้จะสังเกตว่าคุณแม่คุณแม่จะไม่ไม่เรียนก็คือจะเรื่องเทคโนโลยีแต่สิ่งที่หมอกำลังเน้นย้ำก็คือพื้นที่กิจกรรมสร้างสรรค์
มีลูกคนเดียวหรือเปล่าคะ? อืม
ที่เขาได้มีโอกาส
ควรจะทำยังไงดีอะคะคิดไม่ตกมากๆเลยค่ะ
อะไรนะฮะ
คุณหมอแนะนำยังไงดีคะ
เขา เขา
คือคืออยากให้มีโอกาสอ่ะมีมีลูกกี่คนฮะ
ลูกคนเดียวหรือเปล่าคะ?
สองคนค่ะ
เออ แล้วเขาไม่ทำกิจกรรมกับน้องเหรอคะ?
อีกคนหนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเจ็ดค่ะ
อ๋อพี่ก็โต
อ๋อเป็นพี่วัยหนึ่งไปแล้วไม่เป็นไรฮะคืออย่างน้อยที่สุดกับสิบสองปีเนี่ยขอให้มีพื้นที่กิจกรรม
ผู้หญิงค่ะ
บางเรื่องเนี่ยถอยลงมาจากการเรียนหน่อยไม่เจ็ดวันแล้วแหละ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งวันเนี่ยที่เป็นวันแห่ง free day
อา Free day <chuckles>
ที่เรียกว่าเด็กคนนี้สามารถทำอะไรก็ได้ แล้วก็อาจจะชวนคุณพ่อคุณแม่หรือดีไม่ดีพี่พี่บ้างก็ได้
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็จะได้รู้จักในการอยู่ร่วมกันกับน้อง
อืม
แล้วน้องก็ได้รู้รู้จักหรือดีไม่ดีก็อาจจะไปหาเพื่อนในกลุ่มที่โดยที่พ่อแม่กันเองก็ได้มีการซักซ้อม
เออ
อ๋อค่ะ
กติกากันไว้ให้เรียบร้อยอะครับ
ค่ะ เนาะคือน่าจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้เยอะขึ้น
แต่พอเป็น ค่ะพอเป็นวัยรุ่นจะยากไหมคะคุณหมอ?
แล้วก็ ระมัดระวังนิดหนึ่งก็คือเด็กในวัยนี้พอมันไม่มีพื้นที่กิจกรรมปุ๊บนะเขาจะเริ่มเล่นเทคโนโลยี
อืม
พอเขา
อืม
อา
เริ่มเล่นเทคโนโลยีทีนี้ติดเกม
ค่ะ
อา
แล้วติดเกมตอนนี้นอนไม่หลับ กลายเป็นวัฏจักรเลยฮะแล้วพอนอนน้อยปุ๊บก็เหม่อลอยอาการง่วงเหงาหาวซึมอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะเด็กในวัยรุ่นเนี่ยเขาต้องการนอน สิบ ชั่วโมงนะฮะต่อวัน
ค่ะ
อืม
เขาต้องการเยอะขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างเราให้ใช้โทรศัพท์เขาก็จะเอาโทรศัพท์ไปใช้ในทางที่ผิดอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยงดไม่ให้ใช้เลย
อืม
ผิดไหมคะเขาก็จะไม่มีการสื่อสารหากันเลยจะจะไปไหนทีก็คือต้องยืมโทรศัพท์เพื่อนโทรหาแม่
เอ่อจริงๆแล้วตั้งแต่ ครับก็ก็คงต้องวางกติกาฮะคือเวลาที่จะให้ใช้โทรศัพท์ใดๆเนี่ยมันก็ต้องวางกติกาและกติกาที่ดีที่สุดคือการวางร่วมกัน
ค่ะ
สำหรับวัยรุ่นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
การตกลงร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดต้องคุยกันฮะและเมื่อเมื่อกลัวว่าเขาจะแหกกฎเนี่ยเวลาที่
อืม
ค่ะ
วางร่วมกันโดยที่เราฟังเขาแล้วเนี่ยแล้วเอามาก็เอามาสรุปแล้วพอสรุปก็ยื่นให้เขาดูว่าตกลงแม่สรุปถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าแม่สรุปถูกปุ๊บปิดไว้ฝาตู้เย็นเลยฮะ
อืม
เขาจะได้รู้เลยว่านี่ไงลูกสรุปวันไว้เองแล้วแม่ก็สรุปอย่างที่ลูกต้องการอยู่แล้วลูกต้อง
ค่ะ
อืม
เคารพนะทั้งความ
คนละครึ่งทางแบบนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ?
ใช่ฮะต้องตกลงกันต้องคุยกันครับ
นะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
มีมีอาเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมาก
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ๆค่ะถ้ายังไงก็
ค่ะค่ะ
ทุกปัญหามีทางออกเสมอนะคะ แต่เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรายังกลับมาพูดคุยซักถามประเด็นนี้กันต่อ
ครับ
เพราะเชื่อว่าทุกบ้านอยากให้ลูกนั้นมีคุณภาพ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อ แต่ที่แน่ ๆ ถ้าโทรศัพท์เข้ามาไม่ได้ฝากคำถามไว้ทาง Facebook Instagram ได้ที่ mom club dot mcot ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
ค่ะ